และวันนี้เราอยู่กันกับออเดอร์หมายเลข 13 เวอร์ชัน demo ในเกมนี้ผมจะทำงานที่โกดังสินค้าแห่งหนึ่ง แพ็คของใส่กล่องตามออเดอร์ของลูกค้า โดยมีเจ้านายเป็นเจ้าแมวส้ม น่ารัก ลูบแมวได้ด้วยนะครับเกมนี้เกมดี โดยบริษัทนี้มีกฎอยู่แค่ข้อเดียวเท่านั้น นั่นคือ ห้ามทำให้แมวโกรธเด็ดขาด แดงแล้วนะครับน้องแมวแดงไม่ได้กินข้าว น้องแมวเริ่มโกรธ เริ่มเกรี้ยวกราด เกรี้ยวกราดแล้วจะโดนผีหลอกหรือไม่ ผมว่าโรงงานนี้แปลกๆ อย่างเห็นได้ชัด อะไรครับเนี่ย เอ๊ะ โอ้บอกแล้วไงห้ามทำให้แมวโกรธ เอาล่ะมาเริ่มต้นการทำงานวันแรกของเรากันนะครับ และเพื่อนๆสามารถส่งกำลังใจให้ผมได้ด้วยการกดไลค์คลิปนี้เช่นเคย สิ่งที่ต้องทำคือทำงานให้เสร็จ และหลังจากนั้นก็ช่างหัวงานห่วยๆนี่แล้วไปเข้านอน แพ็คของช่างหัวโกดังนี่ <laughs> ช่างหัวทุกอย่างทำให้แมวมีความสุขปลออาหารและของเล่นจะช่วยได้ คือเกมนี้มีแมวด้วยเหรอครับ เขาชี้ว่าแมวอยู่ตรงนี้แมว เอ๊ะ แต่น้องไม่อยู่นี่ครับ เห็นแต่กล่อง ส่วนอันนี้บ้านเรา ที่นอนดูแคบๆน่ารักนะครับ แต่ว่าอบอุ่นดี ผมชอบการตกแต่ง นี่มันน้องแงวรูปแมวได้ เงี้ยน่ารัก เฮ้ยแมวหูตาย โอเค อันนี้คือ กล่อง อันนี้คืออะไร คือต้องใส่ bubble นู่นนี่นั่นก่อนจะแพ็คของเหรอ แล้วเกมมันเล่นยังไง อ่ะ login เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราต้องส่งให้ได้ 75 ออเดอร์เลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ อ่ะปริ้นอันแรกออกมา U101 แปะไว้ แล้วไงต่อ ตรงนี้มีปุ่มช้อปปิ้งได้นะครับ เราสามารถซื้ออะไรได้บ้าง ไฟฉาย เย้ และเครื่องสแกน อ้าว ตังหมดแล้ว สรุปคือผมต้องไปหาออเดอร์ U101 แล้วมาส่งของเหรอ รอแป๊บหนึ่งนะเจ้าเหมียว เดี๋ยวกลับมา ปึ๊บ นี่คือโกดังเก็บสินค้านะครับ U101 โอ U น่าจะอยู่ท้ายๆนะครับ U V W X Y Z โอเค U U V อ่ะ U อยู่นี่ U101 อันนี้เหรอของที่ต้องเอาไป โอ้ต้องกดรหัสให้ถูกด้วย โชคดีผมจำได้นะครับ อ่ะ แล้วทำไมมัน เอ้า อ๋อต้องหยิบไปทีละชิ้นเหรอครับ เราไม่มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเลยรถเข็น ระบบเกมดูน่าสนใจนะครับ ดูมีอะไรเยอะ ได้กล่องของขวัญมาแล้ว แล้วไงต่อ ปึ๊บ กดอันนี้ เอาเพิ่ม bubble ลงไปก่อนนะครับ ใส่กล่อง ใส่สิ ใส่ มันอันเล็กไปมันใส่กล่องไม่ได้เนี่ยเอ๊ะ แล้วไงผมต้องสแกนหรือว่าอะไรไหมผมแล้วเกมมันงงมากโอ้ยเดี๋ยวขั้นแรกเราต้องแปะสติกเกอร์เหรอไหนแปะสติกเกอร์ แปะยังไงครับเนี่ยไม่เข้าใจหยิบเทปมาอึ๊บจึ๊บหยิบไม่ได้มันเล่นยังไงครับเนี่ยเกมบ้านี่เนี่ยใส่กล่องนี่แหละผมว่าถูกต้องแล้วใส่ลงไปสิใส่บอกให้ใส่ปิด เดี๋ยว มันไม่เข้ากล่องเอ๊ะเปิดกล่องได้แล้วอ่ะ <laughs> แล้วทำไมมันทะลุกล่องครับเนี่ยมันใช้ยังไงวะเอาใหม่กล่องใหม่ ของเราอยู่ในกล่องแล้วอันนี้ มันอยู่ในกล่องยังไงวะไม่เห็นเข้ากล่องเลย โอ้ยผมต้องทำยังไงถึงจะเอาไอ้นี่ใส่กล่องได้ผมไม่เข้าใจ <laughs> ไอเกมบ้านี่ เอาใหม่ ค่อยๆบรรจงนะครับใส่ปุ่มกด E โยน ผมว่าได้แล้วล่ะเนี่ย เฮ้ยใส่ได้แล้วเย้อันนี้ใส่แล้วใช่ไหมครับหลังจากนั้นทำไงต่อโอ้ยตรงนี้มีสติกเกอร์ อ๋อแปะออเดอร์นะครับปึ๊บปึ๊บอ้าวเฮ้ยติดเอ๊ะก็แปะกันอย่างนี้แน่นะครับ เฮ้ย เรียบร้อย ได้แล้วออเดอร์แรกของเราวางบนสายพานไปครับส่งออเดอร์ เย้อ้าว เมื่อกี้ผมใส่ bubble ไม่ดีเหรอครับ เฮ้ยแต่ว่า quest วันแรกของเราขึ้นมาแล้ว20โอเคเราต้องทำให้ได้75แต้มสินะเมื่อกี้ อ้าวยังไม่ได้เงินแฮะแบบนี้เราก็ไม่มีเงินซื้ออาหารแมวให้น้องสิครับน้องแมว น้องเหมียวหายไปไหนละน้องกลับเข้าบ้านรอก่อนนะไอ้หนูเดี๋ยวพี่ชายทำงานหาเงินมาให้ลูบน้องได้ไหมลูบไม่ได้แล้วน้องอยู่ในบ้านเอาล่ะเริ่มเล่นเป็นแล้วนะครับได้เวลาออเดอร์ที่2 T04 โอเค T04 ปึ๊บ ไปผจญภัยกัน T04 ที่อยู่ท้ายๆเหมือนเดิมนะครับ Q R S T โอเคอยู่ตรงนั้น ผมลืมดูรหัสมาเดี๋ยวก่อนว่าแต่โกดังนี่เรามันมีเราคนเดียวเหรอ T04 อ้าว อันแน่มันนอนหน้าคอมซะด้วยน่ารัก ต้องกดสีส้มเกือบหมดเลยนะครับเหลือแค่3อันนี้โอเค S T T อยู่นี่ T04 ผมว่า ไอฉากหลอนๆต้องอยู่ในโกดังนี้แน่ๆ ปึ๊บ กดหมดเลยใช่ไหม แบบนี้หรือเปล่าครับโอเคได้มาแล้ว Food Service ขโมยไปให้น้องแมวสักกล่องหนึ่งได้ไหมเนี่ย น้องแมวกำลังหิว โอ้ยแย่แล้ว status น้องแมวลดไปครึ่งหลอดแล้วนะครับไม่ได้ละปึ๊บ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  โอเค เราได้กล่องอาหารมา วางก่อน นี่ใส่ bubble ลองปึ๊บ ใส่เข้าไปอีกรอบนึง แล้วก็แพ็คนะครับเพื่อความอ้าว เกมบ้านี่คืออะไรเนี่ยแล้วมันเอ้าทำไมมันเอาของใส่กล่องยากจังครับใส่อันนี้ใส่ยัง ใส่มันทะลุอีกแล้วเนี่ย ใส่นี่ลงไปใส่ อ่ะดูยังไงมันก็อยู่ในกล่องแล้วเพื่อนๆเชื่อผมไหมใส่ปุ๊บ เรียบร้อย ยกทำไมมันทะลุวะเฮ้ยผมแล้วหมดคำจะพูดอ่ะโยนอีกรอบ เอ้ยใส่กล่องแล้วใช่ไหมใส่ คือก้นกล่องมันเป็นรูหรือว่าอะไรครับเนี่ยผมไม่เข้าใจเกมบ้านี่เอ้ยได้แล้วในที่สุดใน ทำไมมันทะลุอยู่ดีล่ะครับผมใส่อ่ะปิด ปิดกล่องแน่นหนาเปิดเอ้ยได้แล้วของจริงในที่สุดเอาล่ะทีนี้ก็ปริ้นใบออเดอร์มานะครับ แปะปุ๊บเรียบร้อยแปะสติกเกอร์ ปุ๊บเอ้ยส่งออกออเดอร์ ไปครับเย่ได้25เหรียญบวกมา โอ้โหตอนนี้อุ้ยน้องแมวมาอยู่ที่เตียงด้วยนะครับรอบนี้รูปน้อง น่ารัก เหมือนเสียงหมาหอนเลยอ่ะได้เวลาของออเดอร์ต่อไปปลืด D106 โอเค ที่ต้องกดคือ3อัน ไป D106 ต้องรีบไปแล้วก่อนที่เจ้าแมวจะหงุดหงิดตอนนี้ status แมวเหลือน้อยมากนะครับ0606อันสุดท้ายเลย อันนี้นะครับ กดอันนี้ อ้าวผิด มันคือ3อันไหนนะ อันนี้หรือเปล่า เอ๊ะ เสียงอะไรอุ้ยน้องแมวเริ่มไม่พอใจเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะหรือว่าแบบนี้อุ้ยได้แล้วในที่สุดโอเคเอากล่องว่านี่มาอุ้ยน้องแมวแดงแล้วนะครับน้องแมวแดงไม่ได้กินข้าวน้องแมวเริ่มโกรธเริ่มเกรี้ยวกราดเกรี้ยวกราดแล้วจะโดนผีหลอกหรือไม่ มาไงวะเริ่มแปลกๆแล้วผมว่านั่นเป็นศพของพนักงานคนเก่าที่ไม่ได้ให้อาหารแมวแน่ๆเราต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้วเจ้าเหมียวแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะส่งออเดอร์แล้วส่งออกกล่องมาปุ๊บหยิบแพ็คอย่างรวดเร็วโยนใส่ ใส่ของเอามันทะลุออกกล่องอีกแล้วไอ้บ้าเอ้ยเกมบ้านี่คือผมเสียเวลากับการที่ของมันไม่อยู่ในกล่องนี่แหละใส่ลงไปสิใส่ <laughs> มันไม่ใส่วะใส่แล้วในที่สุด <laughs> ปิด จะมันทะลุอีกแล้วบ้าเอ้ยใส่ได้แล้วโอเคเราต้องปิดฝานะครับไป ทำเวลาเพื่อน้องแมว แปะปิ้นแปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บสติกเกอร์เฮ้ยเหลือแค่17ตอนนี้น้องแมวกำลังกดแล้วทำไมมันแปะสติกเกอร์ไม่ได้ระบบเกมบ้านี่มันทำมาแกล้งกันชัดๆเฮ้ยได้แล้วส่งออเดอร์เฮ้ยจะปึ๊บทัน เสร็จนะ ขาดอีก5บ้านะไม่ทันแน่เลยผมว่าน้องแมวน่าจะหงุดหงิดก่อนบ้าเอ้ย J202 ผมจะรอดกลับมาไหมครับกด2อันนั้นโอเคผมรู้สึกว่าถ้าแมวเกรี้ยวกราดน่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้น J202 เปิดไฟเลยแล้วกัน แมวของคุณตายเพราะความเศร้า ไม่ อันนี้คือ game over เหรอครับ ผมสาบานได้เลยว่านี่ไม่ใช่ความผิดของผมความผิดของไอ้กล่องบ้านนี่ล้วนๆใส่ของไม่ได้ให้ตายเถอะอ่ะ รอบนี้เล่นเป็นแล้วนะครับน่าจะเร็วขึ้นหน่อยอ่ะ N105 เราต้องใช้ไฟฉายไหมเพื่อนๆว่าหรือเราควรเอาตังค์20 เหรียญไปซื้ออาหารแมว อ่ะน้องๆน้องจะได้มีความสุขนะครับ ใส่ลงไป อาหารแมวใช้ยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนเอ๊ะ อ๋อนี่ ให้อาหารน้องแมวเรียบร้อยแล้วนะครับน้องแมวน่าจะ happy วันนี้ใช่ไหมเจ้าเหมียว ฉันจะเรียกแกว่าเจ้าแมวส้ม N105 สองมุมซ้ายกับบนแล้วก็ขวาล่างโอเค N105 N10 อันนี้ สองมุมซ้าย ล่างโอเค หยิบกล่องมาอย่างรวดเร็วกล่องของขวัญซาตานชัดๆเลยแพ็คสีดำแบบนี้ มันต้องมีอะไรในโกดังนี่ไม่ผิดแน่ โอเคโยนลง ปึ๊บ ใส่อันนี้แพ็คปิดฝา ก็คือถ้าปิดฝาแล้วของมันจะไม่ทะลุนะครับงี้นี่เองโอ้มันก็ไม่ยากนี่นะแปะใบออเดอร์ปั๊บเรียบร้อย แปะสติกเกอร์ต่อโอ้ยรอบนี้มืออาชีพนะครับเร็วมาก ไป เย่ ออเดอร์ต่อไปน้องแมวมา ปืด V207 ไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์แมวด้วยนะครับน่ารัก โอเคไป V2 V2 น่าจะอยู่ท้ายๆเอ๊ะ ว่าแต่เราเคยเห็นแต่โซน1นะเนี่ยเราไม่เคยไปโซน2มาก่อน V อยู่ตรงนี้แต่ต้องเป็น V2 ด้วยนะต้องอ้อมนะครับเอาละ V2 มีกล่องเปื้อนเลือดเริ่มแปลกๆ V2 เอ๊ะ อันนี้ V1 V2 อยู่นี่ แล้ว07คืออย่างลึก04เอาล่ะ เราต้องอ้อมเข้าไปอีกมันลึกมากเลยนะครับเนี่ย207อยู่นี่โอเค กล่องนี้สินะ กดยังไงนะครับลืมปุ่มลืมรหัส โอเคอันนี้ ได้อยู่เอ้า ทำไม กล่องทะลุวุด โอเคนึกว่าหยิบไม่ได้เกมบ้านนี่มันดูบักๆกับการหยิบของแปลกๆนะครับ และ ผมมั่นใจว่าตอนแรกมันไม่มีไอ้นี่อยู่ผมมั่นใจมากๆรีบไปกันดีกว่า แล้วเขาจำกัด stamina ด้วยนะเราวิ่งได้แป๊บเดียวนะครับ เกมนี้มันติด tag body horror แน่ๆเละสุดๆว่าแต่เราใส่อาหารแมวไปแล้วแต่ว่า ค่าความหิวของแมวมันก็ลดเร็วอยู่ดีนะครับไม่ได้ดูดีขึ้นเลยนี่หว่าอุตส่าห์ใส่อาหารแมวมา ปึ๊บเอากล่องมา โยนไอ้นี่เข้าไป ปึ๊บ แพ็คของเรียบร้อยปิดฝา เย่ แปะสติกเกอร์ ต่อด้วยเทปปึ๊บ เรียบร้อยส่งออก เย้ได้30เลยเหรอว้าว ถือว่าออเดอร์นี้เราทำดีนะครับต่อไปเป็น P103 2ซ้ายแล้วก็2มุมล่างโอเค P103 ไป รีบไปนะครับทำเวลายากเหมือนกันนั้นทำไปเล่นไป OP P103 เฮ้ยอันนี้อยู่ใกล้อันนี้น่าจะง่ายนะครับ <laughs> แต่ใครกินไส้อะไรทิ้งไว้เนี่ย เอ๊ะ2บนฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ เอาคอนเทนต์จำปุ่มไม่ได้อีกผมว่าผมจำได้แล้วนะมันดูไม่มีอะไรยากเลย มีแต่มือด้วยนะอู้เกมบ้านี้ เดี๋ยวรีบไปรีบไปรีบไปก่อนที่น้องแมวจะโมโหหิว2ฝั่งนี้แล้วก็2นู้นโอ้โห เรียบร้อยเย้อันนี้คืออะไรอะตุ๊กตาน้องผึ้ง ไป ออกจากที่นี่ โรงงานนี้ไม่ปกติยังเห็นได้ชัด วางไว้นะครับปุ๊บเตรียมกล่องโอเคกล่องมาแล้วน้องผึ้งอย่าดื้อน้องผึ้งใส่กล่องปุ๊บเท bubble เอ๊ะน้องแมวเริ่มเกี้ยวกาดน้องแมวเริ่มเกี้ยวกาดแงวตกลงอาหารมันช่วยอะไรไหมครับเนี่ยเริ่มงงอันนี้แปะแล้วเหรอโอเค แปะแล้วแหละ ปุ๊บเรียบร้อยแปะสติกเกอร์ ไปครับส่งออก เย้ละ มันขึ้นว่าเราขาดสติกเกอร์เอ้ยแต่หน้าที่ในวันนี้เราจบแล้วเจ้าเหมียว เย้ ได้เวลาเข้านอนหรือเปล่าครับจบวัน แล้วเราก็ผ่านวันแรกมาได้ ได้เวลาเริ่มงานวันที่2ต้องได้85คะแนน วันนี้มีตังค์เท่าไหร่ครับมี75เหรียญสรุปเราต้องใช้ไฟฉายไหม อ่ะซื้อมาแล้วกันเผื่อไว้นะครับ เย่แล้วก็ เราซื้ออาหารแมวได้อาหารแมวเกรดดีก็ได้ ของเล่นแมวก็ซื้อได้เหมือนกันผมซื้อของเล่นละกันนะครับของเล่นหนูเอาไว้ให้แมวเล่นอ่ะ วางไว้นี่ก่อน แล้วก็อาหารแมว โอเคเดี๋ยวค่อยเอาให้น้องได้เวลาปริ้นออเดอร์แรกของเรากันเตรียมกล่องไว้เลยนะครับเดี๋ยวมานะเจ้าเหมียวรอนี่นะ V306 กดอย่างนี้กดสามเหลี่ยมนะครับมุมขวา V306 โอ้ยแสดงว่าต้องเข้าไปที่โกดังลึกเหมือนกันนะ V3 เลยนะครับ เกมมันแอบสุ่มดวงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเราได้ที่ที่ไปยากก็จะเสียเวลา มาอีกแล้วกองไส้ เกมนี้มัน body horror อย่างเห็นได้ชัดนะครับเอา ซิกแซกว่ะ มันไม่ให้ไปดีๆอุ้ย ทางมันปิดหมดเลยแปลกๆ V3 ผมว่าโรงงานนี่แปลกๆอย่างเห็นได้ชัด อะไรครับเนี่ย ไม่ปกติแล้วเนี่ย <laughs> เป็นผมลาออกถึงจะมีน้องแมวก็ตามพาน้องแมวกลับบ้านไปด้วยเลย แล้วเรามาแถวนี้ทำไมไม่ได้มาหยิบของด้วยนะมาเพื่อดูของดูของดีชัดมุดได้ไหม เอ๊ะ เอ๊ะใช่เหรอครับเกมมันมีแบบนี้ด้วยเหรอ แปลกๆแล้ว V306 V306 เฮ้ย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  V306 อยู่ไกลด้วยอยู่นี่อยู่นี่โอเค ฮะไอของที่เราต้องหยิบก็แปลกๆแปลกไปหมดตอนเนี้ยแปลกไปหมด ลืมรหัสอีกแปลกแปลกยิ่งกว่าเดิม เฮ้ยผมว่าผมกดถูกแล้วนะ โอ้ยได้แล้วโอเคน่าจะผิดมุมไปหน่อยนะครับแล้วขาใครมันสั่งขาวะเนี่ยขาดขาเลยครับ โหแล้วแมวก็โกรธเร็วเหลือเกินแย่แล้ว แย่แล้ว อุ้ยมันมาเดี๋ยวก่อน ต้องหนียังไงอะ มุดเหรอ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีที่แอบไหมมุดมุดมุด โอ้โห ตอนแรกผมนึกว่าเกมส่งของชิวๆมันน่ามีอะไรแบบนี้ได้เลย สรุปมันมีปีศาจอยู่ในโกดังได้ไงวะเนี่ยโอ้แต่เรารอดมาได้นะครับ รอบแรกก็ค่อนข้างกินลมชมวิวเอ้าทำไมมีเขาวงกตด้วยวะ เฮ้ยรีบไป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  แล้วแป๊บเดียวแมวลดไปครึ่งหลอดแล้วนะครับนี่ออเดอร์แรก เกมบ้านี่ ยากเหมือนกันนะ โอเคแต่ผมรู้สึกว่าไฟฉายนี่ของสิ้นเปลืองนะครับไม่จำเป็นเลยสักนิดนึงมีไว้ทำไมเนี่ย ปิดก่อน สว่างจ้าอีกต่างหากตอนอยู่ใน ที่แพ็คของนะครับ แปะสติกเกอร์เรียบร้อยตามด้วยเทป เอ้าผมละเกียดระบบการแปะของในเกมบ้านี่จริงๆ เอ้าไม่ติดอีกแล้วทำไมอ่ะ อันนี้ติดเฉย ไป ส่งออกเย่ได้35เหรียญก็ยังชั่วเดี๋ยวเราลองเอาอาหารให้น้องแมวนะครับเผื่อจะเพิ่มขีดให้น้องได้ เอ้ยนี่ไงเราต้องให้ที่หลังแบบนี้ป่ะมันถึงจะช่วยได้นะครับเอาล่ะปริ้นออเดอร์ วางกล่องโอเค รอบนี้เป็น Q307 ไกลอีกแล้วเหรอ โอ้โห Q307 Q3 Q3 ก็ต้องไปข้างหลังๆเลย หวังว่าผมจะไม่เจอไอตัวบ้านั่น อามุดนะครับ ปึ๊บ อันนี้ Q1 Q3 Q อยู่ไหน Q อยู่ตรงนี้ Q307 โอ้ ผลงานเขาแน่ๆเมื่อกี้คือ artist ตอนนี้เราเห็น art แล้ว Q307 โอ้โหสมองใครมันส่งออกสมองแถวนี้วะ เย้อย่างน้อยก็จำรหัสได้ทีเดียวผ่าน ไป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 ไม่อยู่แล้ว อยู่นานไม่ดีแถวนี้ น่ากลัว ปีศาจอยู่ไหนวะ ไม่รู้นะครับแต่ถ้าไม่เจอก็เป็นโชคดีของเรา แปลกๆเสียงอะไร อย่านะ มุดได้ไหมเนี่ยมุดไม่ได้ด้วย อันนี้โอ้ยอันนี้แทรกได้ค่อยยังชั่ว เย้เราจะโดนดักข้างในบ้างไหม น้องเหมียวกลับมาแล้วโยน แปะ เรียบร้อยนะครับแพ็คกล่องปึ๊บ วางนี่ แปะสติกเกอร์ อึ๊บ <laughs> แปะแบบแนวนอนด้วยเทคนิคการแปะแบบโลกใบใหม่ไม่มีใครแปะแบบนี้ได้แล้วนะครับไป เฮ้ยเอาว่ะอีกรอบเดียวผ่านแล้วเอาหนูให้น้องแมวก่อนอ่ะเอาไปเล่นนะไอ้น้องน้องเล่นเล่นสิ เล่น เล่นไม่เห็นเพิ่มคะแนนเลยครับต้องวางตรงไหนให้น้องเล่นเอาวางตรงนี้ เพิ่มคะแนนหน่อยดีมากแพ็คกล่องไว้โอเค ไปพินออเดอร์ W301 โอ้ยอันนี้ง่ายไม่ดิมันก็อยู่ลึกอยู่ดีนี่หว่า W3 3แถว กด3แล้วผมจะไปเอาของได้ไงวันนี้ เอ๊ะ มันไม่ให้ผมไปเอาของอย่างเห็นได้ชัด แนบเนียนผมว่าอันนี้ผมเนียนพอ มันได้ยินเสียงเราไหมครับ ไม่ได้ยินเราไป W เลยเอาว่ะ W301 กด3แถวขวาโอเค3แถวขวา W3 ลึกๆเลยนะครับ W3 เนี่ย ไปอ้อมนี่เลยแล้วกัน หวังว่าเกมจะไม่โกงเราด้วยการให้มันมาวาร์ปมาก็พอ W3 สุดๆซอยนะครับ อันนี้ X อุ้ยน้องแมวเริ่มจะไม่พอใจแล้วด้วยเราต้องรีบ W301 อันนี้นั่น น้องแมวร้องแล้วโอเคของอยู่ไหนว้าอะไรทำไมสั่นทำไมผมโดนอะไรหรือเปล่า ไม่รู้นะครับรีบไปเร็ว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 ต้องรีบไปแล้วตอนนี้เจ้าเหมียวกำลังหงุดหงิดถ้าเจ้าเหมียวหงุดหงิดเรา game over เริ่มใหม่อีกบ้าเอ้ยเกมบ้านี่ เอาจริงๆ ผมทั้งชอบและเกลียดระบบเกมบ้านี่ในเวลาเดียวกันให้ตายเถอะน่าเกลียดมากแล้วหูเกตน้องแมวลดเร็วมากนะครับแล้วมันดักหน้า น้องอ้อมเหรอมันมา เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยมุดมุดไอ้หนุ่มมุดมุด เรากลับไม่ได้ ไม่มันดัก โอ้ผมต้องรีบวิ่งสวนไปเลยอ่ะ นั่นคือสิ่งเดียวที่ทำได้ไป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 เหลือ30วิ ถึงป่าวะน้องแมวมันลดเร็วกว่า30วิอีกไม่ถึงไม่ถึงเหนื่อยเหนื่อยตอนนี้ไม่ได้ไปไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มวิ่งวิ่งโอ้ผมวิ่งสลับกับหยุดแล้วกัน ผมว่าเราต้องแพ็คของส่งไปเลยแบบว่าอาจจะแปะของไม่ครบแปะสติกเกอร์ไม่ครบอะไรเงี้ยอาจจะทันใส่ขาลงไปแพ็คกด ปิด ปิดเอาขาหลุดขาหลุดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแปะออเดอร์เฮ้ยไม่รู้นอนนอนนอน <laughs> เย้ทันอยู่ โอ้โห เกมบ้านี่ ขอบคุณที่เล่น Order 13 พวกเราหวังว่าคุณจะ enjoy กับเกมนี้อย่างแท้จริง <laughs> ต้องบอกว่าเป็นเกมส่งของที่หลอนมากนะครับ ขนาด demo ยังระทึกขนาดนี้ โดยรวมคือผมชอบมาก ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากให้ผมเล่นเกมตัวเต็ม อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ และแถมให้ตอนท้าย อันนี้คือผมลงทุนเล่นเริ่มใหม่มาตั้งแต่แรกจนถึงวันที่ 2 เพราะว่าอยากเห็นฉากตายนะครับ ไม่ได้หรอก เราจะพลาด <laughs> มันมาแล้วหุ้ย ไม่นะมันเข้ามาแล้ว ไม่ เอาแต่ <laughs> ตบตายกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้อุตส่าห์เล่นมาใหม่ตั้งแต่แรก นึกว่าจะมีฉากตายสุดระทึก เอาล่ะวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมมากนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยกดไลค์คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจ รวมทั้งเพื่อนๆที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วย วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน bye bye ครับ
Every day I imagine a future where I can be with you. In my hand is a pen.